เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็เพียงแต่พิมพ์ว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะมีดที่ผมได้รวบรวมนะครับได้เก็บได้สะสมนะครับเอาไว้ต้องบอกว่าถ้านับเป็นระยะเวลานะครับนะก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีนะหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับก็เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านนะครับนะรับเหมาก่อสร้างนะคนที่ทำธุรกิจก่อสร้างเนี่ยก็มักจะไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศนะอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมได้รู้จักนะครับนะผู้คนทำให้รู้จักก็คือเพื่อนๆนะครับนะค่อนข้างที่จะมากนะพูดง่ายๆว่าได้คอนแทคกับคนค่อนข้างเยอะนะครับนะอันนั้นก็จะเป็นที่มาทำให้ผมได้รู้จักเกี่ยวกับนะครับมีดหมอหรือเรียกว่ามีดเทพสัตราหรือว่าเครื่องรางนะครับนะโดยเฉพาะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็เพื่อนแต่ละท่านนะครับนะแต่ละคนก็เป็นที่ทราบกันดีว่าผมเองนี่เป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ มาค่อนข้างที่จะเขาบอกว่า เยอะเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่า นะ อย่างนั้นจริงๆนะครับนะก็เนื่องจากว่าทุกเล่มทุก ชิ้นที่ผมได้มาเนี่ยนะครับได้มาจาก ความเขาเรียกว่าการคัดเลือกการคัดกรองนะจากประสบการณ์ตรงผมเป็นอย่างดีนะ ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่นอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ ต้องบอกว่าแต่ละเล่มนั้นก็คือผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีพอสมควรนะครับนะก็ นั่นแหละครับจึง อยากจะเอานะครับมาทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะให้หลายๆท่านเนี่ยได้ค่อยๆศึกษาได้ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะ โดยเฉพาะท่านไหนที่กำลังนะครับคิดอยากจะรวบรวมนะครับอยากจะสะสมมีดนะครับนะหรือว่าเครื่องรางนะโดยเฉพาะเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ผมเองก็เป็นสายตรงนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่รวบรวมผู้ที่เก็บนะครับนะเฉพาะมีดหลวงพ่อเดิมนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ พอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็ถามผมเข้ามาอยู่หลายๆคลิปหลายๆนะครับนะก็ถามกันเข้ามาถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์ Nakarin ไม่มีหลวงพ่ออื่นบ้างเลยเหรอครับประมาณนี้นะ จริงๆผมมีทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ที่บอกว่ามากที่สุดนะที่ผมได้รวบรวมได้สะสมมากที่สุดก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะ จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อกวยนะ มีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะผมก็มีเอาไว้ทุกๆหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ที่ได้รวบรวมและสะสมจริงๆนะ ที่มากสุดเลยนะครับก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมอย่างที่ได้เรียนไปนะก็เนื่องจากว่าผมเองเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านเนี่ยนะครับมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วว่ากันง่ายนะ ก็เนื่องจากว่าตอนเด็กๆนี่ผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับคลุกคลีอยู่กับคุณตานะกับคุณตาของผมเนี่ยท่านเป็นหมอในยุคโบราณนะครับก็คือรักษาคนช่วยเหลือชีวิตคนมามากต่อมากนับไม่ถ้วนว่ากันง่ายนะครับ ตอนนั้นเท่าที่ผมจำได้นะครับการรักษาของ ตาผมเนี่ยก็จะแบ่งออกด้วยกันอยู่2กลุ่มใหญ่ๆหนึ่งก็คือรักษาคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปนะ ปวดหัวตัวร้อนนะครับนะถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะวิ่งมาหาตานะก็ตาก็จะตรวจเหมือนกับหมอนี่แหละนะครับจะมาดูว่านะครับเป็นไข้แบบไหนมาถ้าเป็นไข้ธรรมดาทั่วไปก็จะจัดยาสมุนไพรนะ ตักน้ำใส่ขันมาก็ฝนยาใส่ขันแล้วก็ดื่มเข้าไปนะครับถ้าอย่างนั้นก็นะครับอันนั้นก็คือเจ็บไข้ได้ป่วยทั่วไปธรรมดาแต่แบบที่2เนี่ยนะครับถือว่าเป็น คนไข้พิเศษก็ว่าได้นะครับคนที่ไปโดนพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆคนนี้มานะก็ไม่รู้นะภาษาชาวบ้านเรียกว่าคนโดนผีเข้านะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะอาศัยมีดหมอนะครับนะในทำการรักษานะก็นี่แหละครับคุณตาผมก็ได้ช่วยคนมามากต่อมากนั่นแหละครับนะ ตรงนั้นแหละครับทำให้ผมนี่เขาเรียกว่าด้วยจิตวิญญาณจริงๆนะครับนะก็เลยมีความรักความชอบนะครับนะอาจจะเป็นสายเลือดก็ได้ว่ากันง่ายๆนะ จึงเป็นที่มาอันนี้คือที่มานะครับนะเกริ่นให้ฟังกันนิดๆเอาละนะครับก็ผมใช้เวลานะก็พอสมควรนะ มานานพอสมควรนะครับก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอผมพยายามที่จะใช้เวลาให้สั้นๆนะครับนะ จะไม่ได้พูดให้มันยาวจนเกินไปว่ากันง่ายนะครับนะเอาล่ะนะครับวันนี้นะก็นะครับจะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับได้นำเอามีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะ นะครับถือว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะครับนะเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะก็จะมาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ชมนะ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดด้ามงานะครับนะฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้มีความยาวเฉพาะใบอยู่ประมาณ7นิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่ เกือบ12 นิ้วนะครับนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นมีดด้ามงาที่ มีความงดงามนะครับมีความสมบูรณ์มากที่สำคัญก็เป็นมีดยุคปลายนะครับของหลวงพ่อเดิมนะมีดยุคปลายก็ตั้งแต่2480ไปยัน2494นั่นแหละนะ แต่มีดเล่มนี้ก็เป็นยุคปลายต้นๆนะครับเป็นยุคปลายต้นๆของ หลวงพ่อเดิมนะของหลวงพ่อเดิมในยุคปลายนะ นะครับเป็นช่วง ยุคต้นๆนะในยุคปลายว่ากันง่ายนะครับก็คือตั้งแต่ปี2480นี่แหละนะช่วงนั้นเลยนะครับนะ นะครับ เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านดูนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับนะมีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นั่นแหละนะครับนะก็ แต่ว่านะครับนะตรงนี้จะ เขาเรียกว่าเป็นเงินผสมแปะตังนะครับนะรุ่นปลายยุคปลายนี่ก็จะเป็นนะครับก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ยต้องการให้มีดนะครับก็คือมีความแข็งแรงนะมีความแข็งแรงนะในเรื่องของส่วนของเงินเนี่ยก็จะนะครับนะก็จะอ่อนนิดหนึ่งจะอ่อนนิดหนึ่งนะครับเราเรียนท่านตรงๆนะถ้าเกิดว่า มีบางเล่มก็จะผสมโลหะนะครับนะเยอะหน่อยเขาเรียกว่าเงินจะอ่อนหน่อยแต่ถ้าเงินมากนะครับถ้าเงินมากเนี่ยก็จะทำให้อย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกแหมนะครับนะที่เป็นลวด รัดเนี่ยก็จะทำให้สึกหรอได้ง่ายว่ากันง่ายก็เนื่องจากว่าถ้าเงินเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยเนี่ยก็ จะมีความนิ่มนะครับนะความอ่อนจะไม่แข็งแรงนะเวลาเขาไปรัดนะไม่ว่าจะเป็นฝักไม่ว่าจะเป็นกันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะเขาต้องการความแข็งแรงก็เลย ปรับปรุงนะครับปรับปรุงให้มีความเขาเรียกว่านะครับคือ เงินเนี่ยก็น่าจะให้อ่อนหน่อยให้อ่อนหน่อยว่ากันง่ายเพื่อ นะถ้าถามว่าเพื่ออะไรนะครับให้แข็งแรงนะ นะครับถ้ามีโลหะหรือแปะตั้งก็คือเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนะครับนะความแข็งแรงก็จะมากกว่าก็คือเงินว่ากันง่ายนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่ก็ เป็นเงินผสมแปะตั้งนะครับนะ ก็คือเป็นมีดยุคปลายเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนนะอยู่3ส่วนก็คือ1ก็จะได้เป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ เป็นส่วนของฝักนะครับนะ2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะส่วนของด้ามนี่นะครับนะด้ามก็เป็นงาดิบๆเป็นงาใสๆนะครับไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ งดงามมากนะครับนะมีความงดงามมากนะครับนะที่สำคัญก็คือมีดเล่มนี้ก็เป็น ช่วงขนายของงานะครับนะช่วงขนายที่เห็นอยู่นะครับจะไม่มีรอยแตกนะจะแน่นนะครับไปด้วย นี่นะครับนะแน่นไป นะนี่นะครับนะเป็นช่วงขนายของงางดงามมากนะครับงดงามมากไม่เล่มนี้ นะครับหนึ่งคือในส่วนของฝัก2ในเรื่องของด้าม3ก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ ในส่วนของใบนะครับเดี๋ยวปลดนะครับปลดล็อกแล้วก็นะขอดึงนะครับขอดึงให้ท่านได้ชมนะครับนะฝักจะแน่นนิดหนึ่งนะครับจะแน่นนิดหนึ่งก็เนื่องจากว่านี่นะครับ เป็นศิลปะนะครับนะชิ้นงานของช่างฉิมนะ นะครับนะเป็นน่องสิงเป็นลายน่องสิงถ้าเปิดออกมาแบบนี้นะครับนะมีลายคมชัดลึกนะครับนะสง่างามมากนะครับนะถ้าเป็นศิลปะของช่างฉิมนี่นะ นะครับที่ท่านเห็นที่ท่านดูอยู่นะครับนะก็เรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็งดงามนะครับงดงามนะเดี๋ยวก็นะให้ท่านได้ ชมในส่วนของแหมนะครับนะแหมตรงนี้ก็จะมีรอย เขาเรียกว่า ยับนิดหนึ่งนะครับมีรอยย่นนิดหนึ่งก็เนื่องจากว่านั่นแหละครับนะมีดเล่มนี้อย่างที่ผมได้เรียนไปนะเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับเป็นมีดที่ผ่านการใช้งานจริงนะ นะครับนะก็มีร่องรอยนะครับแต่ก็อย่ามองว่าให้เป็น ตำหนินะครับต้องมองว่านี่แหละคือเสน่ห์นี่แหละคือความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากมีดแต่ละเล่มนะครับที่ผมได้เรียนไปนะ เรื่องราคาบางท่านถามมานะครับบางท่านถามมาอาจารย์ Nakarin ครับทำไมมีดด้ามงาฝักงาราคาแพงมากกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้อะไรประมาณนี้นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนะ ราคานี่มันเกิดอยู่นะครับมันเกิดจากเขาเรียกว่าการผ่านร้อนผ่านหนาวนะมาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับนะราคาบางเล่มนี่จะสูงมากด้ามไม้เป็นล้านก็มีนะ นะครับเรียนท่านตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะไม่ใช่เฉพาะด้ามงาแต่ด้ามงาเล่มไหนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละนะ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะครับว่าจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็ไม่แน่นอนไม่แน่นอนนะบางเล่มด้ามไม้ฝักไม้ราคาเป็นล้านนะครับนะ ขอให้เป็นมีดที่ผ่านอะไรมานะครับนะเป็นมีดที่ได้ ให้คนรู้จักมาเยอะๆว่ากันง่ายนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไว้ข้างต้นนะครับ นะเรื่องราคาอยู่ที่ประวัติความเป็นมาแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์นะครับของแต่เล่มต่างหากนะครับไม่อยู่ที่ งาสักเท่าไหร่งาก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับถ้าถอดงามาวางคู่กับไม้เนี่ยก็งาย่อมจะมีราคาแพงกว่าไม้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าพอไปเป็นมีดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันกลายเป็นเครื่องรางของขลังเลยนะครับนะก็ที่นี้ก็อยู่ที่ว่าเล่มไหนจะเป็นไม้จะเป็นงานะครับผ่านอะไรมาไม่เท่ากันนะว่ากันง่ายนะครับเอาละนะครับก็นะ ผมจะนะครับนะก็จะใช้เวลาสักสั้นๆนะครับนะจะดึง ใบมีดนะครับใบมีดเล่มนี้ออกมานะครับให้ท่านได้ ชมพอดึงมีดมานะครับดึงใบออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็ดูในส่วนของภายในบ้างนะเมื่อกี้ให้ชมในส่วนของฝักแล้วนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของภายในของฝักนะก็ภายในของฝักก็เมื่อกี้ดูข้างนอกว่าเก่าอยู่แล้วแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่าใช่ไหม นะครับนี่ก็นะ นี่แหละครับก็เป็นส่วนของ ความเก่านะครับนะของฝักเล่มนี้นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ แหมรัดปลายฝักนะครับนะ แหมเขาก็จะเคลือบด้วยนะครับนะเขาจะปิดด้วยนาคนะครับนะอันนี้คือเป็นหัวฝักนะครับนะเป็นหัวของฝักส่วนตัวนี้จะเป็นโคนของฝักนี่นะครับก็จะปิดท้ายด้วย นาคทั้งหมดเลยนะครับนะฝักก็ยังเป็นสองกษัตริย์นะครับนะฝักก็เป็นสองกษัตริย์ก็หมายถึงว่ามี เงินแปะตังกับ นะครับนะกับนาคนี่แหละนะ กับนาคนี่นะครับนะก็มีความงดงามมากนะครับไข่ปลาเปอร์เซ็นต์ของเงินจะสูง นะครับนะเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วที่ท่านและที่ผมได้เรียนไว้นะครับนะก็จะมีการสึกได้ง่ายกว่าก็เนื่องจากว่าในส่วนตรงนี้จะถูกสัมผัสนะครับ เวลาพกพาว่ากันง่ายนะหรือไม่ก็จะได้ถูกสัมผัสมือบ่อยๆนะครับก็จะทำให้เม็ดไข่ปลาหรือ ลูกศรนะครับนะแม้ลูกศรเนี่ยทำให้สึกไปพอสมควรนะครับนี่แหละครับข้อเสียของถ้าเงินใช้เงินเปอร์เซ็นต์สูงก็จะเป็นอย่างนี้นะทองก็เหมือนกันนะถ้าทอง 100% นี่ก็ เนื้อจะอ่อนนะครับนะเนื้อจะอ่อนเพราะนั้นความคงทนก็จะสู้ เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่านะครับที่นะ อ่อนๆไม่ได้ว่ากันง่ายนะครับนะเอาละนะครับพอดูตรงนี้ก็มาดูในส่วนของใบมีดนะครับส่วนของใบมีดอันนี้ก็ ที่ผมได้เรียนไปนะครับนะที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้เป็นน่องสิงนะตอกลายน่องสิงเป็นศิลปะของช่างฉิมของเรานะครับพูดถึงช่างฉิมนี่ก็จะเป็น ช่างที่เบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะเป็นช่างที่หลวงพ่อเดิมท่านได้คัดเลือกนะครับเอาไว้เป็นเบอร์ต้นๆนะ เพื่อที่จะ ตีมีดนะครับส่งให้กับทาง วัดหนองโพหรือให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับนะ ช่างที่ตีมีดส่งให้กับหลวงพ่อเดิมก็จะมีหลายช่างด้วยกันนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่เอ่ยมาทั้งหมดนะครับนะก็จะเป็นช่างที่ล้วนแต่ว่านอกจากที่จะเป็นช่างที่มีฝีมือแล้วนะที่ดีแล้วนะ ที่สำคัญก็คือเป็นช่างที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะครับต่อทางวัดหนองโพหรือต่อทางหลวงพ่อเดิมของเรานะอันนี้ก็เป็นเหตุ สาเหตุที่ทำให้หลวงพ่อเดิมท่านได้ คัดเลือกนะครับท่านได้คัดสรรเอาไว้นะ เป็นผู้ตีมีดนะครับนะส่งให้กับทางวัดหนองโพนะครับนะให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ นี่นะครับนะร่องรอยนะครับนะก็เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรอย่างที่ผมบอกนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมายว่ากันง่ายนะ เป็นนั้นว่าถ้าหากท่านดูแล้วฟังแล้วท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็สามารถที่จะโทรมาที่หลังไมค์กันได้เลยนะครับนะที่เบอร์ 0863291496 นี่แหละนะ เบอร์ 0863291496 นี่แหละนะครับนะก็ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่จะไม่ตอบให้ท่านนะครับอันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของคำถาม เก๊ไหมแท้ไหมอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็ขออนุญาตจริงๆนะครับจะไม่ตอบก็เนื่องจากว่าผมได้ตอกย้ำซ้ำเติมเอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ คงไม่โกรธกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะครับเป็นจรรยาบรรณอย่างหนึ่งนะครับของคนที่เป็นเซียนว่ากันง่ายนะ นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีแต่ถ้าตอบไปแล้วนะครับมันเป็นข้อเสียมากกว่าดีนะที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็น ผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะหรือตัวท่านนั่นแหละก็ไม่รู้ใครถามก็คนนั้นแหละนะครับนะ ก็เป็นว่านะครับขออนุญาตจริงๆขออนุญาตจริงๆนะครับก็จะไม่ตอบนะครับนะขออนุญาตจริงๆไม่ว่ากันไม่โกรธกันนะอันนี้ ก็คือเรียนเพื่อให้ท่านได้ทราบนะผมพยายามจะบอกไว้ในทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะ บางท่านก็ถามว่าเมื่อไม่ตอบนะครับจะให้ผมทราบได้ยังไงประมาณนี้นะครับนั่นแหละครับสาเหตุที่ เขาเรียกว่ามันเป็นคำถามเยอะแยะมากมายนะครับนะก็คือเพราะอย่างนี้แหละนะครับนะจริงๆแล้วนะครับถ้าเราอยากทราบจริงๆนี่ก็เข้าไปดูนะครับนะทางช่องทาง YouTube นะ ค่อยๆสังเกตนะครับอย่างที่ผมบอกการค่อยๆอ่านนะการดูมีดที่ดีนะก็ให้ค่อยๆอ่านนะครับอ่านอะไรบ้างนะครับให้ศึกษาความเก่า นะอย่างที่ผมบอกมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคปลายนะครับนะเป็นมีดตั้งแต่ ผมบอกคือโจทย์แล้วนะครับให้โจทย์แล้วก็คือ เป็นมีดตั้งแต่2480นะ2480เป็นต้นไปถึง494นะครับนะเป็นมีดยุคปลายนะ ถ้ามีดยุคปลายเนี่ยจะมีอายุตั้งแต่75ปีขึ้นไปนะครับนะ75 72ปีขึ้นไปว่ากันง่ายนะครับไปถึง90ปีประมาณนี้ นะ นะครับไปถึง 80-90 ปีนะอันนี้ถ้าเป็นมีดยุคปลายนะ ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นนะครับหลวงพ่อท่านมรณภาพเมื่อปี2494นะถ้าเอา2494มาลบนะครับเอามาลบกับ2566นะ2566นะครับนะก็จะเท่ากับหลวงพ่อท่านมรณภาพไปทั้งหมด72ปีพอดีนะ อันนี้คือผมคำนวณให้ท่านได้ทราบแบบนี้นะ นะครับก็เอา 2566 ว่ากันง่ายนะครับ66ตั้งแล้วลบด้วย2494นะครับนะก็ท่านมรณภาพนะจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็อยู่ที่72พอดี72ปีเป๊ะพอดีเลยประมาณนี้นะแสดงว่ามีดยุคปลายก็มีอายุตั้งแต่นะครับนะก็70กว่าปีไปถึง80ปีว่ากันง่ายนะ80กว่าปีนะ เรียนท่านอย่างนี้นะครับนะ ทีนี้ก็ครับนะครับผมจะพูดอะไรเรื่องไหนก็ช่างนะแต่ท่านโฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับนะมีดจะเป็นสิ่งที่บอกนะครับจะเป็นสิ่งที่ ชี้แนะนะครับนะว่ามีดไม่ใช่หรือมีดจะใช่นะครับนะก็อยู่ที่ นะอยู่ที่ตัวมีดแล้วนะครับนะอยู่ที่ ใบมีดแล้วอยู่ที่ฝักมีดแล้วอยู่ที่ด้ามมีดแล้วนะครับนะ นี่นะครับผมพยายามโฟกัสนะครับนะการตอกลายนะเป็นศิลปะของช่างฉิมเรานี่แหละนะ เป็นช่างยุคกลางนะครับนะก็บางท่านก็นะครับพูดถึงว่าช่าง ฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินนี่ก็คือมาจากไหนเป็นใครเป็นใครมาจากไหนประมาณนี้นะ ก็เคยเรียนบอกนะครับทุกท่านนะครับนะในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนะครับหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านนั่นแหละนะ ก็คือฝีมือเหล่านี้ก็จะถูกตกทอดนะครับถูกตกทอดกันมานะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีช่าง ชาวบ้านหรือไม่มีช่างยุคต้นนี่ก็คงจะไม่มีช่างที่เราได้รู้จักกันในยุคปัจจุบันนะครับนะ อย่างเช่นช่างฉิมนะครับช่างสอนนะครับช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะครับที่สำคัญก็เป็นช่างที่อยู่ในเขต อำเภอพยุหคีรีนะครับนะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่ ได้รับมรดกตกทอดมาจาก เขาเรียกรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายนี่แหละนะอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับนะ นี่นะครับก็มาดูในส่วนของใบนะครับนะคราบไคลนะที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นกระหนกนะครับเป็นช่อฟ้ากระหนก ช่อฟ้าก็อยู่ตรงไหนล่ะนะครับบางท่านก็ถามนะครับก็นู่นแหละครับนะอยู่หน้าจั่วของโบสถ์อยู่ยอดหลังคาโบสถ์นั่นแหละนะเป็นช่อฟ้าที่เราเวลา ไปทำบุญนะครับเวลาเขาสร้างโบสถ์ใกล้จะเสร็จแล้วนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปติดช่อฟ้าเอาไว้นะครับนะพอใกล้ๆจะเสร็จนะ ที่เขาเรียกว่าไป ทำพิธียกช่อฟ้าประมาณนี้นะครับนะก็ท่านไหนมีไว้หรือว่าได้ไปทำบุญก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีบุญญาบารมีค่อนข้างสูงนะครับนะก็ไม่ว่าจะไปเกิดชาติไหนนะครับนะ ก็มักจะเป็นผู้ที่ได้มีความอุดมสมบูรณ์นะเป็นผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะครับมีผู้คนนับหน้าถือตาประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ที่มาตอกไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับอยู่ในใบมีดก็ถือว่าเป็นมงคลยิ่งแล้วนะครับนะเป็นมงคลสูงสุดแล้วว่ากันง่ายนะ ท่านก็ดูนะครับนะไม่ว่าจะเป็นร่องเลือดนะครับนะก็จะบ่งบอกถึงการตอกด้วยมือนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกงูหรือว่านะครับในใบมีดก็เต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่านะ เต็มไปด้วยความเข้มขังเต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับนะของมีดเล่มนี้ของมีดใบนี้นะครับนะแต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์สิ่งที่น่า ดูแล้วไม่เบื่อเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลายน่องสิงนี่แหละนะครับนะ ถ้าเกิดว่า ฝีมือช่างไหนก็ตอกนะครับนะ จะให้เป็น เหมือนกับช่างฉิมนี่ก็คงจะไม่ได้นะครับก็ต้องยอมว่าเป็นเอกลักษณ์ของท่านจริงๆนะ ที่สำคัญเป็นที่นิยมนะครับนะ และที่สำคัญเป็นมีดที่ ผมได้เลือกหาบูชามาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับนะมีดผมส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางน่องสิงนะ แล้วก็จะเป็น เสมาใบโพเต็มใบเสมาใบโพครึ่งใบอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือไม่ก็จะเป็นจักรนาลายแล้วก็จะเป็นพวก ลายผีเสื้อกระหนกนะครับอะไรต่างๆพวกนี้นะจะเป็นนาคเกี้ยวนะหรือนาคสมพงษ์นี่แหละนะครับนะอันนี้ก็ ถือว่าผมได้คัดเลือกนะครับเอาไว้ค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ เป็นผู้ที่หลงเสน่ห์นะครับในเรื่องของจะเป็นลายน่องสิงก็ดีจะเป็นจักรนาลายก็ดีจะเป็นนาคเกี้ยวนะครับนะหรือเสมาใบโพครึ่งใบเสมาใบโพเต็มใบประมาณนี้นะ เนี่ยครับล้วนแต่ว่าผมนะครับ ได้คัดสรรได้คัดเลือกเอาไว้ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับแต่ก็ในแต่ละคลิปในวิดีโอก็พยายามที่จะสลับสับเปลี่ยนนะครับมาให้ท่านได้ชมมาให้ท่านได้เรียนรู้มาให้ท่านได้ศึกษา ก็อย่าลืมนะครับนะก็นะเมื่อศึกษาแล้วนะครับนะมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็หลังไมค์นะครับนะไปที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อชมแล้วหากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นั่นแหละครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ ก็ช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะก็คือเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับเอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามา25 กับ 12 วินาทีนะครับนะ25 วินาทีกับ 15 วินาทีว่ากันง่ายนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ คงจะนะครับเกิดประโยชน์สำหรับท่านใหม่ๆนะครับไม่มากก็น้อยนะไม่มากก็น้อยนะครับก็ อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันและกันก็จะเป็น เรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีหรือท่านไหนที่ชมแล้วติดปัญหาตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่า สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ